สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแจ๊ดและรายการเมืองไทย108ค่ะ ถ้าพูดถึงปลาทู หลายท่านคงนึกถึงปลาทูที่อยู่ในเข่ง แต่ในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับปลาทูนึ่ง ที่ได้มาตรฐาน Primary GMP จะอยู่ในเข่งแบบเดิม หรืออยู่ในบรรจุภัณฑ์แบบไหน พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อร่อยทั่วไทยปลอดภัยกับอย.วันนี้เจนนี่พาคุณผู้ชมมาตามล่าหาปลาทูในกรุงเทพค่ะ งงใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าไม่ต้องงงปลาทูในกรุงเทพจริงๆ เพราะเจนนี่จับรวมมาอยู่ไว้ที่นี่หมดแล้วค่ะ กับบริษัทสุวิมลฟู้ดจำกัดนั่นเอง ซึ่งด้านในเนี่ยเขาก็มีการผลิตปลาทูนึ่งกันอย่างขมักเขม้นเลยค่ะ อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าการผลิตของเขาจะเป็นยังไงเอ่ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตามแมวเหมียวเจนนี่ไปเลยเมียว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  ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้เจนนี่ก็อยู่กับคุณมนสิริตันติเสรีเจริญค่ะ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทสุวิมลฟู้ดจำกัดค่ะ อยากจะทราบตั้งแต่กระบวนการผลิตเนี่ยไปจนถึงจัดจำหน่ายเลยเราเริ่มต้นยังไงบ้างคะ
เริ่มต้นเลยนะคะ ก็เอาปลาที่ฟิตนะคะ วัดอุณหภูมิของปลาว่าอยู่ในอุณหภูมิที่กำหนดไว้หรือเปล่า มาละลายน้ำ
ค่ะ
แล้วก็เอามาควักไส้ค่ะ ควักไส้เสร็จแล้วก็เอาไปดองเพื่อไม่ให้ปลาหนังถลอกอะค่ะ
อืม
เลี้ยงใส่เข่งนะคะ
ค่ะ
ก็หักหัวอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในเข่งให้สวยงามอะค่ะ
อืม แล้วก็ใส่โฟมแพ็คติดยี่ห้อเลยว่ามาจากสุวิมลฟู้ดจำกัดนั่นเองปลาทูนึ่งที่นี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าได้รับมาตรฐาน
ใช่
Primary GMP มาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าพูดถึงนะคะมาตรฐาน Primary GMP แล้วก็เจนนี่ต้องขออนุญาตนะคะยกหน้าที่นี้ให้กับคุณนันทนาสุวรรณเพชรนักวิชาการอาหารและยาปฏิบัติการจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเลยค่ะ
Primary GMP เนี่ยก็คือหลักเกณฑ์และวิธีการที่ดีในการผลิตอาหารแปรรูปก็จะมีด้วยกัน 6 หมวดนะคะ ก็คือหมวดที่1เนี่ยก็คือสถานที่ตั้งและอาคารผลิตนะคะ ต้องมีมุ้งลวดนะคะ แล้วก็ม่านพลาสติกเนี่ยป้องกันแมลงในการเข้าไป หมวดที่ 2 ก็คือเครื่องมือและอุปกรณ์การผลิตนะคะ ก็คือว่าจะต้องมีการทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็ไม่เป็นสนิมนะคะส่วนหมวดที่ 3 นี่ก็คือว่าการควบคุมกระบวนการผลิตต้องมีความสะอาดและมีคุณภาพ หมวดที่ 4 นะคะก็คือการสุขาภิบาล ห้องน้ำก็จะต้องมีจำนวนที่เพียงพอนะคะ แล้วก็มีความสะอาด หมวดที่ 5 ก็คือการบำรุงรักษาและก็การทำความสะอาดนะคะ จะต้องมีการทำความสะอาดสถานที่ผลิตนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในการผลิตทุกครั้ง หมวดที่ 6 ก็คือบุคลากรเนี่ยจะต้องไม่เป็นโรคนะคะ แล้วก็แต่งกายสะอาดนะคะ สวมหมวกแล้วก็ ใส่ผ้ากันเปื้อน แล้วก็ล้างมือทุกครั้งก่อนปฏิบัติงานค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนะคะสำหรับในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะ แล้วก็สำหรับผู้ประกอบการที่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนั้นๆค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณมนสิริตัวแทนจากสุวิมลฟู้ดจำกัดมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ที่มาให้ข้อมูลดีๆกับรายการเมืองไทย108นะคะส่วนในครั้งหน้าเจนนี่จะพาคุณผู้ชมไปอร่อยกันที่ไหนแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปพร้อมกันเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้เมนูอร่อยๆจากปลาทูแต่อย่าลืมใส่ใจและสังเกตสุขลักษณะของสถานที่จำหน่ายด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กลับมาพบกับรายการเมืองไทย108ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ